ป้าทำร้านยางป้าไปทำทำร้านยางตั้งแต่พศสี่ห้า ทีนี้แฟนเริ่มป่วยตั้งแต่พศห้าหกหมอเขาก็เริ่มบอกว่าต้องอย่ากินของมีสารพิษนะป้าก็เลยว่าลองมาทำอย่างนี้ดูไหมแล้วก็พอดีมาอยู่บ้านผู้ใหญ่เขาประกาศว่ามีโครงการโคกหนองนาโมเดลมาป้าก็เลยไปสมัครแล้วป้าก็เข้าไปอบรมป้าตั้งใจว่าสิ่งที่ป้าทำนี้ก็เพื่อให้คนรุ่นหลังและคนรอบข้างป้าได้กินได้ใช้ป้าอยากอนุรักษ์ของที่ป้าเคยกินเคยใช้มาเพื่อให้เด็กรุ่นหลังได้รู้ทุกวันนี้ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ลูกหลานป้าก็จะมาที่นี่เพื่อมาดูอาหารเพื่อมาเก็บด้วยมาช่วยมั่งเป็นบางส่วนเพราะป้าอยากให้เขารู้ว่าอันนี้มันกินได้อันนี้มันใช้ได้อันนี้เป็นยารักษาโรคอันนี้อันนี้มันเป็นพิษอันนี้ไม่เป็นพิษป้าจะมีสมุนไพรที่ใช้อยู่ประจำถ้าไม่สบายป้าก็จะใช้ฟ้าทะลายโจรลูกใต้ใบป้าก็จะใช้ถ้าคนรอบข้างป้าไม่สบายป้าก็จะใช้ตรงนี้ค่ะ ป้ามีอาหารกินทุกวันมีปลามีปูมีหอยมีผักมีกล้วยมีละกอ มีหน่อไม้ป้ามีอาหารกินทุกวันแล้วก็รวมทั้งคนรอบข้างป้าหรือเพื่อนบ้านเวลาป้าได้อาหารป้าก็จะเน้นคนแก่คนพิการและคนข้างบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็พี่น้องด้วยกันก็จะมาใช้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ป้าก็ได้มีรายได้ทุกวันถ้าวันไหนป้าว่างมีของในสวนเยอะก็ได้หลายร้อยป้าจะปลูกผักหวานไว้บ้านประมาณสามร้อยต้นพอพอพฤศจิกาป้าก็จะเก็บผักหวานที่บ้านขายป้าก็จะมีรายได้ทั้งปีค่ะได้ทุกวันค่ะมีละกอละกอนี่ทุกอาทิตย์ค่ะละกอนี่มีทั้งปีค่ะกล้วยค่ะแล้วก็ปลานี่ก็มีทั้งปีค่ะหอยมีทั้งปี ก็อยู่ที่ออเดอร์ลูกค้าสั่งป้าอยากทำประโยชน์เพื่อเพื่อให้คนที่อยู่รอบข้างป้า ได้กินได้ใช้ว่าอันนี้มันปลอดสารพิษเนี้ยค่ะ ป้าตั้งใจว่าให้เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนที่ชอบแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ไปตังนี่ตังมันหมดได้ใช่ไหม แต่อาหารมันไม่หมดค่ะเราสามารถทำอย่างเงี้ยมันได้ตลอดค่ะอย่างผักหวานนะเราปลูกเราปลูกนี่แค่ดูแลเงี้ยเรากินตลอดชีวิตของเราค่ะป้าไม่อยากทำนาเฉยๆได้กินแต่ข้าวป้าอยากให้มานาแล้วได้อาหารไปไงค่ะอันไหนที่ซื้อได้ก็ซื้ออันไหนไม่ซื้อได้เราก็หาตรงนี้